สนุกกับการเย็บเสื้อคลุมสวยๆง่ายๆโดยไม่ต้องใช้แพทเทิร์น กับคุณครูลูกอมนะคะ เสื้อคลุมตัวนี้คุณครูใช้ผ้าชีฟองในการทำเพราะว่ามันพริ้วมันสวยมันใส่สบายด้วย <laughs> อันดับแรกเลย ตัดตัวเสื้อคือเราจะตัดเป็น ผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้า2ชิ้นนะคะกว้าง20นิ้วยาว65นิ้ว คุณครูจะทบผ้าเพื่อให้ง่ายในการตัด นะคะ แล้วก็ให้ระวังนิดหนึ่งในการทบผ้า ให้มันตรง แล้วก็จัดระเบียบผ้า ให้มันอยู่ในเกณฑ์เดียวกัน หลังจากนั้นก็ตัดริมผ้าทิ้ง ต่อไป เราจะมาทำรังกระดุมกัน รังกระดุมจะตัดกว้างแค่1นิ้วความยาวก็ประมาณ30นิ้วขึ้นไปเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะทำกระดุม4หรือ5หรือ6เม็ดก็คือแล้วแต่นะคะ ตัดเผื่อไว้ก่อน เก็บไว้ คอหลัง ลึกจากไหล่7นิ้ว7นิ้วนะคะ แล้วก็คลิปไว้นิดนึงมาร์กไว้นิดนึงเพราะว่าเวลาเรากัดเข็มหมุดจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน จากนั้นก็กัดเข็มหมุด ยาวไปถึงตรงชายมันเลย แล้วก็เย็บนะคะ เย็บเป็นเส้นตรงเลย เสร็จแล้วจ้า คลี่ผ้าออกมานะคะเราจะเห็นตรงกลางหลังนั้นเราเย็บเสร็จแล้ว หลังจากนั้น ก็มาเย็บม้วนริมข้างในกัน ก็จะเย็บม้วนริมก็ประมาณสักตีนผีหนึ่งนะคะตีนผีหนึ่งแล้วก็เย็บยาวไปเลย แต่บางคนถ้าไม่ถนัดม้วนริมก็สามารถโพ้งแล้วก็เย็บกดได้เลยแล้วแต่ถนัดนะคะแต่ว่าคุณครู จะชอบเย็บแบบนี้มากกว่าเพราะว่ามันจะดูเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็สวยงาม เห็นไหมคะเย็บยาวไปเลย ไอ้ที่ตรงเปิดอยู่นี้ก็คือจะเป็น ตรงคอนะคะตรงคอหลัง แล้วก็ยาวลงไปเนี่ยมันจะเป็นด้านหน้าแล้วเราจะติดกระดุม ทีหลังนะคะอันนี้ก็คือเย็บยาวลงไปก่อนได้เลย จนสุดเลย โอเค สุดแล้วแหละ โอเค หลังจากนั้นก็เย็บอีกด้านหนึ่ง เย็บอีกด้านหนึ่ง ม้วนริมเหมือนเดิมนะคะ ม้วนริมเหมือนเดิม ให้แน่ใจนะคะว่าเย็บออกมามันเสมอกัน ใกล้ละ โอเค โอเค ตอนนี้ก็คือตรงกลางลำตัวเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันออกมาเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยว <laughs> ออกมาแบบนี้เอง
เดี๋ยวจะเย็บด้านข้างนะคะ ก็จะเหลือเป็นแขน เย็บ
วัดจากไหล่ลงมา 10 นิ้ว อันนี้คือว่าจะเป็นแขนนะคะ แล้วก็วัดลงมาอีก 10 นิ้ว ตอนนี้คือจะเป็นการเย็บด้านข้างของลำตัว มาร์กเสร็จแล้วก็กัด แล้วเราก็จะเย็บช่วง 10 นิ้วนั้นนะคะ โอเค หลังจากเย็บตรงตะเข็บข้างเสร็จแล้ว เราก็คลี่ผ้าออกมา ก็เย็บม้วนริมด้านข้างลำตัวเหมือนเดิม เหมือนที่เราเย็บครั้งที่แล้วเลย แต่ตัวนี้คือว่ามันจะเย็บยาวไปเลย ก็คือจากชายตรงไปจนถึงวงแขนจนถึงไหล่ แล้วก็วงแขนอีกด้านนึง แล้วก็ยาวจะไปถึงชายเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมก็คือว่าดูให้ละเอียดนิดนึงในการม้วนริมว่าให้มันเท่ากันไหม ดูให้มันสวยงามนิดนึง โอเค ใกล้ละ ใกล้ละ อันนี้วนมาอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้เป็นวงแขนอยู่ อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้ก็คือเป็นชาย เสร็จแล้วจ้า หลังจากนั้นก็เย็บอีกข้างหนึ่ง เย็บเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือเหมือนเดิมเลย จากนั้นตามด้วยเย็บชายเสื้อ การเย็บชายเสื้อเราก็เย็บม้วนริมเหมือนเดิมเลย ก็คือก็ประมาณตีนผีหนึ่ง ตรงชายเสื้อนี่จะเย็บง่ายนิดนึงนะคะ ก็คือรอบตัวเลย เย็บไปตลอดเลย ไม่ยากค่ะ เย็บง่าย อันนี้รับรองได้ <laughs> คุณครูจะไม่สอนอะไรที่ยากๆนะคะ สอนอะไรที่มันง่ายๆ ทำแล้วสนุก ใส่แล้วออกมาสวยงาม เสร็จแล้วจ้ะ เอ้า ในอีกด้านหนึ่ง ในอีกด้านหนึ่ง โอเค ตอนนี้เสร็จแล้ว โอเค มาดูกัน มาดูกัน อู้ เหลือแต่ติดกระดุมแล้ว โอเคค่ะ มาเย็บ รางกระดุมกันก่อน ก็คือทบผ้าแล้วก็เย็บประมาณตีนผีหนึ่ง เย็บยาวไปเลยนะคะ ยาวไปเลย เสร็จแล้วเราก็มากลับ ไส้ไก่กัน มันก็จะมีแบบเครื่องมือแบบนี้นะคะ ก็คือกลับไส้ไก่ ไม่ยากค่ะ กลับง่ายๆ ก็ดึงออกมา มันก็จะได้ไส้ไก่แบบนี้เลย กระดุมเม็ดแรกคือวัดจากไหล่ลงมา 7 นิ้วนะคะ แล้วก็ระยะห่างระหว่างกระดุมเนี่ยก็คือ 4 นิ้ว ก็ติดกระดุมก็ประมาณ 4 หรือ 5 เม็ดแล้วแต่นะคะ แต่ว่าคุณครูจะติด 4 เม็ด กระดุมของเรากว้างครึ่งนิ้วก็เลยตัดไส้ไก่ ก็ยาวประมาณ ตีไปประมาณสัก 3 นิ้ว เพราะว่าที่เหลือเราสามารถตัดออกได้นะคะ ก็คือจับ สังเกตไหมคะ ก็คือเวลาคุณครูจับ รางกระดุมเนี่ย ก็คือแค่โผล่มาแค่ครึ่งนิ้ว เพราะว่ากระดุมของเราเนี่ยกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางครึ่งนิ้ว ระยะห่างระหว่างกระดุม 4 นิ้ว เหมือนที่พูดไว้ครั้งก่อนหน้านี้ เอาเสร็จแล้วค่ะ ตัดขี้ได้ เห็นไหมคะ ก็คือรางกระดุมที่ยาวไปเราก็คือเอามาตัด ทีหลังได้ ไม่ต้องกังวล ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เย็บกระดุม <laughs> เสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เย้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  <laughs> มาดูกัน เป็นเสื้อคลุม สวยงาม เมื่อติดกระดุมก็จะกลายเป็นเสื้อเก๋ๆอีกแบบหนึ่งนะคะ คราวนี้เราสนุกกับการเจาะดีไซน์เสื้อคลุม คราวหน้าอย่าลืมติดตามนะคะ ว่าคุณครูจะเจาะดีไซน์ อะไร